สบายดีนกก,ก,ก,นนกาการนกไม้อีกแล้วมือนี้อยากมาเว่าตัวเรื่องต้นองุนเนาะคือที่ผ่านมาเพราะเขากับพยายามเว่า,เ,า,เ,าเรื่องการเฮ็ดจังไดือห้ต้นองุนงามเนาะแต่ว่ามือนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่ามือนี้เขาสิมาว่าว่า,วาอางุนตัวที่เขาปลูกนทั้งหมดมันมีหกต้นเนาะแต่บรได้หมายความาเมดหกต้นในสี่อ,อกงานบมายมันมีต้นหนึ่งที่ออกวงงามและเขาสิมาทาให้เบิงว่าอันต้นที่ปลูกพร้อมกันนะ มันมีปัญหาเดี๋ยวด้อตัวนี้นะฮะมันแยงเบื่องมันมีขแขนงเนาะอเอิ้นแขนงซะเนื่องจากว่าตัวมองนี้เฮาสิเอาให้มันเป็นกิ่งเขาเริ่มอย่างกิ่งอ้ามอะกิ่งอ้ามเนาะฉะนั้นตัวใดที่เป็นขแขนงให้หรือให้เด็ดออกถ้าเฮาบ่เด็ดออกนี่เนาะมันจะเห็นห้ยอดของมันถันรีบอ่ะเด็ดออกเด้อบ่บต้องเสียดายคือเฮาทําอิเนะเฮามีหลายกวกจ่อบอเฮาทายห้ตอนนั้นก็คืออ่า ง g ามันจะใหญ่เขาแล้วโบ,บอยากเด็ดเขาเห็นว่ามันมีความสมบูรณ์เนี่บตาดอกเขาแต่ละตาใ่ใหลีดเยแต่ว่าบบให้เสียดายเด้อคันเ,นเขาอยากคันเขาอยากเน้นอยากเน้นให้อันกิ่งกิ่งอ้ามันใหญ่เาอันยาวเท่า,นนา,ท,าที่กันยาวได้อ่ะตัดสินใจหนึ่งสองซ้ำตึ้งดกแล้วเสร็จแล้วเนาะมันเด็ดมันเด็ดอ่ะเพราะว่าคลิปนี้เขาอยากมาเล่าตัวเรื่องอ่า ต้นที่ว่ามันมีปัญหาเนาะเอต้นนี้เป็นต้นที่ปลูกพร้อมกันกับโตโตห้าต้นที่เขาทายให้เห็นบรรดาบรรดาทานเบิงเขาจะเห็นว่ากกนี้ยังน้อยบอน้อยเนาะแต่ว่าปลูกพร้อมกันอายุซ้ากันอืมปัญหามันมีอยู่บนวะาเอ่อเพราะว่าเขาเนาะก็เลยไปเบิงเข้ายูทูปเนาะไปศึกษาว่าเอ้าเป็นอย่างมันโบเตกจิงเทือบบเตกจังไหนกับโบตก แล้ววันนี้เขาหไปพบอคลิปหนึ่งนะเพื่อนว่าว่าการที่ต้นอ่างุ่นมันโบเตกมันโบแตกดอกอะนะมันบูดิบ่าความพันมันบุดี๋ดัยเต้นเนื่องจากว่าเวลาเพิ่นนันติดตาดอกเพิ่นติดแน่นเกินไปเนะเพิ่นติดแน่นเกินไปฉะนั้นให้เขาเอามีดหรือเอาอย่างก็ได้มาเคลียเคลียแบบเห็ดห้มันหลวมขึ้นน้อยนึงหลวมขึ้นน้อยนึงแล้วเขาก็าหดน้ําปกติแต่ว่าพยายามโบให้หดทึบตูม่งที่เพิ่นนัน ่นมัดหัน่นเพราะว่าคั่วของหดน้ำถือบอลที่คนมัดเนาะในนอนว่ามันจะตายมันจะตายฉะนั้นเขากับพยายามประคับประคมแบบคล้ายๆแบบเอาใจเอาเทาเอาวาเนาะแต่กับประสุบผลสาเร็จตัวเขาจะเห็นยอดเห็นเห็นงามันแตกออกมาเนาะกบภายในภา,ายในอาทิตย์เดียวหนึ่งได้หลังจากที่เขาอันฮิตเมันรวมขึ้นเห็นนะเขาก็จะเห็นมาใบของมันก็แตกมาปกติแต่ว่าเขาก็จะสังเกตต่อไปว่ามันจะมันจะอ่า มันจะงามคือต้นมูบอแต่ตามที่สังเกตแต่ตามที่สังเกตเมื่อนี้แล้วก็คือว่ามันก็งามเนาะงามถือว่างามได้สาหรับเขาเพราะว่าตัวหกต้นทีเอามาตอนนั้นเนาะยอดมันโบงามแบบนี้ซ้ำแมนยอดมันจะเป็นคือแบบมันถึกเพี้ยไปเห็นะแต่ว่ากระห้อดทนเนาะพยายามบวชระบาทดน้ําให้ให้ฟุ้นให้ปุ๋ยครบแล้วมันจะเกิดขึ้นเองเนาะแล้วมันจะเกิดขึ้นเองและอีกอหนึ่งก็คือตอนทำอิซเนาะตอนทำอิซเราเห็นมันโบออกยอดเนนะ เนื่อมันม่ชิตายเนาะเราะว่ามันช่ตายแล้วว่าสิคุดทิ่มซื้อมาปลูกใหม่บอยาเน,นาะยาบอเห็ดแน่นั่นเพราะว่าต้นอางุ่นนี่นะขั้นชัวรมันยังใบเขียวอยู่ไหปาไว้หัน่นไหปาไว้หัน่นคือเก่าเพราะว่าจังไดต้นอ่างุ่นมันก็ต้องออกเขาต้องร้องจนกลัวต้นต่อปลาที่เพิ่นออกมาติดตาดอกนะจนมันจนมันตายเองกุแหละจริงจริงกิบอัพเนาะจริงว่าเอ,อ,อเคยอมแพ้ละบอเอาละประมาณนี้ แต่ว่าคันมันยังเขียวงามงา,มงาเขียวใบเขียวแล้วบบต้องเป็นห่วงจังแดดมันก็ต้องเกิดบบเกิดมือนี้ก็เกิดเมื่อหน้าเนาะเอาตัวน,นี้เมนมือน,น,นี้เขาอยากมาให้กาลังใจเนาะเพราะว่าบางคนซื้อซื้อโตอเทียนเพิ่นติตาดอกมาบางบางคนกับอ,อกบางคนกับบอ,อกแต่ว่าบาบาให้บบให้กิฟตอัพใบพยายามหลายๆร้องหลาย,ลลายวิธีเนาะเพราะเขาก็เข้าใจว่าอซื้อมากับราคากับโบเม้นท์ึกเนาะดูจะทอยล้าว เพราะว่าพวกพวกต้นอันนี้ส่วนใหญ่เนอะส่วนใหญ่เดอ้อเขาว่าส่วนใหญ่ก็คือเกิดออกมาแต่เพื่อนบ้านเขาพูดแหละเนอะออกมาแต่เพื่อนบ้านแต่ว่าเดี๋ยวนี้ย่ราวเขาเพิ่นก็เริ่มเห็ดขายแล้วแต่ว่าเห็ดขายมันก็นยังมีจํากัดอยู่ในราคามันก็สูงแม่คือตัวนี้แม่พันลิลลี่พันลิลลี่ตัวพันลิลลี่นี่เขาเนี่ยตอนเขาซื้อมาเนี่ 2, 5, นยสองเซนห้าพูดนะสองเซนห้าโดย 2, สองแสนห้าฉะนั้นก็คือ,คอ ก็มันเป็นอย่างเนาะก็เนื่องจากว่าความมักส่วนตัวนี่แหละเฮาบริปลูกเฮาบริปลูกขายเนาะเฮาบริปลูกขายกับก้าวาซีมาเห,เห็นมันเป็นโฮมหนองปลาโฮมหนองปลาก็เห็นหนองปลาเด็กเฮาพยายามฮื้อฮ้อ่อัน,นีน่อย่างกัเฮาเนี่ยฮื้อตะไคร์ออกแล้วเพอก๊อกอา่างวนเฮาบางต้นมันกะาเริ่มยาวเลยดีเริ่มยาวแล้วด้วยพอเฮาอยากให้ต้นอ่างนเฮาหนะเป็นเป็น,เป,นเป็นข้างอะเริ่มเป็นข้างเนาะ เป็นข้างอให,ให้ให้นองป่าเขาหนะมันจิงงน้ำเมื่อนี้นี่เขาว่าสีมาเบิงเรื่องข้างอีเด้อนี่อแต่กะบ่อยากบบอยากอันคลิปตัวนี้เพราะว่าเขาอยากมาแชร์เรื่องประสบก,การต์ตัวตัวต้นองุนทีมันโบแตกตาดอกก็มีแต่ว่าเขาอยากเน้นวา่าโบให้เป็นห่วงและกระบ,บให้ลกพิมพ์โท้าจุกลัวมันจะออกใบมันออกในนอนมันออกในอน,น,ออกในอนมันออกในนอนเนาะ แต่ว่าเขาต้องไปเบิงว่ามันมีปัญหาอย่างเนาะมันมีปัญหาอย่างก็คือมันต้องการค้นหลายคนอื่นบ่ออต้นอื่นบอ่นอ,บอหรือมันต้องการน้าบอ่อแต่สาหรับที่เขาสังเกตแล้วเขาค่อนข้างบัวบัตเพนดีหลี่เนาะแต่ว่าเพ่นยังบ่ข้นฉะน,นั้นเขาก็เลยไปเบิงคลิป u t u b e เนาะของของหลายๆของหลายๆสำนักซะเขาก็บอกแล้วว่า youtube เป็นครั้งแห่งความรู้ที่ดทีที่สุดเนาะ เขาอาจจะบบได้คําตอบอยู่คลิปที่หนึ่งหรือคลิปที่เก้าสิบเก้าแต่เขาอาจจะได้คําตอบอยู่คลิปที่ร้อยเนาะอันนี้โมเมนต์เฮาันโมเมนต์เฮาันเบ้าโยกเพื่อให้พวกค่ายเบิ้งยูทูบแต่เขาเบ้าความจริงคือเลี้ยงป่าเลี้ยงอย่างเขากิเบิ้งจากยูทูบเขากับสำหรับเขาคือแบบเขาประสบความสำเร็จได้เนาะสันั่นกับมิเตว่าอยากหู้อย่างก็คือเฮามือนี้เนาะเขาได้ความหูจากยูทูบแล้วเขาก็อยากมาเผืดเทมาแชให้มาเชให้พวกทานเบิ้งน้ำกันเนาะ ก็มีแตแลกเปลี่ยนน้ากันเด้อมีแตวาเ,าเป็นจังใดแล้วก็แชร์ประสบการณ์น้ากันเน่เพื่อให้จังใดให้เราสามารถสามารถประสบผลสําเร็จประสบผลสําเร็จตัวนี้พวกมันเพื่อขายแต่ประสบผลสำเร็จก็คือปล,ลูกให้มันเกิดมาเนาะอ่ามื่อนี้กลมาแต่เท่านี้คลิปตัวนี้เป็นว่าเรื่องตัวนี้เนาะแล้วเราจะมาพบก,กันในคลิปหน้ากติดตามน,น้ากันว่าเขาจะมาว่าคลิปตัวใดเาในาะขอขอบใจเด้อบ๊ายบาย